สวัสดีครับ ผมนาย Phodsatorn Chomin ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามนะครับ เลขที่สอง วันนี้จะมาทำการนำเสนอสารชีวโมเลกุลนะครับ โดยผมจะมาพูดเรื่องคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ลิพิดนะครับ ภาพรวมของคาร์โบไฮเดรตนะครับ อย่างแรกนะครับ เป็นสารให้พลังงานแล้วก็เป็นโครงสร้างของเซลล์ด้วยนะครับ ธาตุหลักคือคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจนนะครับ ก็คือ ซี เอช โอ และอัตราส่วนระหว่าง H กับ O เนี่ยจะต้องเป็น สองต่อหนึ่ง เสมอนะครับ ส่วนคาร์บอนเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นะครับ H มันก็จะเป็น หก ของออกซิเจนนะครับ โมโนเมอร์นะครับก็คือโมโนแซคคาไรด์ส่วนโพลิเมอร์ก็คือโพลีแซคคาไรด์นะครับ พันธะที่ใช้ในคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็คือพันธะไกลโคซิดิกนะครับ นี่ครับตาม ขอเปิดไอ้นี่ก่อน เลเซอร์ นี่นะครับ glycosidic bond นะครับ ตามนี้เลยครับ ก็คือการที่ โอ เอช สองตัวเนี่ย มันจะเชื่อมกันใช่ไหมครับ มันก็ต้องสลัดน้ำออกไปนะครับ มันก็เลยเหลือ O แค่ตัวเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยแบ่งออกเป็นโมโนแซคคาไรด์ไดแซคคาไรด์แล้วก็โพลีแซคคาไรด์นะครับ โดยอย่างแรกนะครับ โมโนแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว เป็นโมโนเมอร์ของคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่นะครับ ก็จะมีกลูโคสฟรุกโตสแล้วก็กาแลคโตสนะครับ กลูโคสเนี่ยจะเป็นพลังงานที่สำคัญที่พบมากที่สุดในธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ฟรุกโตสเนี่ยจะพบในน้ำผลไม้น้ำผึ้งแล้วก็อสุจินะครับ ส่วนกาแลคโตสเนี่ยจะพบในนม อันนี้ก็จะเป็นภาพของน้ำตาลโมเลกุลต่างๆนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นภาพที่ทำให้เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือหนึ่งโมโนแซคคาไรด์เนี่ยก็จะเป็นแค่ก้อนกลมๆก้อนเดียวก้อนเดียวก้อนเดียวอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับไดแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลคู่ คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยที่ที่ยึดติดกันด้วยพันธะ glycosidic bond นะครับ ก็จะมีมอลโตสแลคโตสแล้วก็ซูโครสนะครับ ก็คือกลูโคสที่เอาไปบวกกับน้ำตาลอื่นๆนะครับ เช่นมอลโทสเนี่ยก็คือกลูโคสบวกกลูโคสพบในข้าวมอลต์แลคโตสก็คือกลูโคสบวกกาแลคโตสที่เจอในน้ำนม ซูโครสคือกลูโคสบวกฟรุกโตสเจอในน้ำอ้อยนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ เป็นภาพแล้วก็เป็นภาพที่เข้าใจง่ายนะครับ ตรงนี้คือ glycosidic bond นะครับ ที่ยึดโมโนแซคคาไรด์เอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับ คาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่สุดเลยนะครับ โพลีแซคคาไรด์นะครับ เป็นโพลิเมอร์ของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว เกิดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมาเรียงต่อกันเป็นสายยาวนะครับ ได้แก่อะไมโลส อะไมโลเพคติน แป้ง ไกลโคเจน แล้วก็เซลลูโลสนะครับ ก็ตามรูปนี้เลยครับ โพลีแซคคาไรด์ แล้วรูปข้างล่างนี่ก็คือโมโนแซคคาไรด์นะครับ ที่มันมายึดติดกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกนะครับ ก็จะเป็นสายยาวประมาณนี้นะครับ นี่นะครับกลูโคสสายยาวที่มันไม่มีกิ่งก้านแตกออกมานะครับ เราจะเรียกมันว่าอะไมโลสนะครับ นี่ครับ จะเห็นเป็นสายยาวอย่างนี้ แล้วก็อะไมโลเพคตินนะครับ คือกลูโคสนะครับ ที่มันมีการแตกกิ่งก้านนะครับ อะไมโลเพคติน ก็จะสังเกตว่ามันมียื่นออกไป ยื่นออกไป ยื่นออกไป ยื่นออกไปอย่างนี้นะครับ ก็อะไมโลเพคตินเนี่ย ก็จะเจอในพวกข้าวเหนียวนะครับ ส่วนอะไมโลสเนี่ย อะไมโลเพคตินเนี่ยมันจะไม่มีในข้าวธรรมดานะครับ อาจจะมีแต่มันก็มีไม่เยอะเท่าข้าวเหนียวนะครับ ต่อไปนะครับ แป้งก็คืออะไมโลสบวกอะไมโลเพคตินนะครับ ก็ตามรูปเลยเนาะ รูปอะไมโลสแล้วก็รูปอะไมโลเพคติน เอามารวมกันมันก็เป็นแป้งนะครับ เป็นอะไมโลสที่มันยื่นออกไปอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ไกลโคเจนนะครับ ไกลโคเจนเนี่ย อันนี้วงแดงๆไว้คือให้เห็นว่ามันสะสมไว้ตรงนี้นะครับ ไกลโคเจน เป็นแหล่งสะสมพลังงานในตับนะครับ เหมือนเวลาเราโดนขังไว้ในบ้านนะครับ สมมุติขังไว้ไม่ได้กินข้าวนะครับ สามวันนะครับ มันก็จะเอาเวลา เอ้ย เอาพลังงานสะสมตรงนี้แหละครับ มาใช้ ดึงออกมาใช้ ดึงออกมาใช้นะครับ ก็คือดึงไกลโคเจนออกมาใช้นั่นเอง ต่อไปนะครับ เซลลูโลสนะครับ เป็นโครงสร้างของผนังเซลล์พืชนะครับ ก็มันก็จะเป็นเรียงกันเป็นระเบียบอย่างนี้แหละครับ เพราะว่ามันเป็นพืชเนาะ พืชมันก็จะเรียงเป็นระเบียบมากกว่าเซลล์สัตว์ พอมันเรียงกันเป็นระเบียบอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะยึดติดกันด้วยพันธะไฮโดรเจนนะครับ เป็นน้ำบางๆนะครับ ที่ยึดกันเอาไว้นะครับ สุดท้ายของคาร์โบไฮเดรตนะครับ ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรต แน่นอนครับ อย่างแรก เป็นแหล่งสะสมพลังงานนะครับ ในแป้งแล้วก็ในไกลโคเจน แล้วก็ให้พลังงานระดับเซลล์ด้วยครับ พลังงานระดับเซลล์เนี่ยมันเล็กแบบเล็กมากเลยครับ มองไม่เห็นเลยครับ เป็นพลังงานที่มันเล็กเล็กเล็กมากๆครับ ก็คือได้มาจากน้ำตาลกลูโคสนะครับ พลังงานพวกนั้น มันก็จะเอาไว้ใช้ในเซลล์กันนั่นแหละครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต เช่นไคตินนะครับ มันจะอยู่ใน cell wall ของพวกเห็ดรา แล้วก็โครงสร้างภายนอกของพวกแมลงนะครับ เหมือนรูปนี้นะครับ ก็คือจักจั่นที่มันเพิ่งลอกคราบครับคราบอันนี้แหละครับมันก็คือไคตินนะครับ พวก กุ้งพวกปูอะไรที่มันลอกคราบได้มันก็มีนะครับ มีเหมือนกันครับ ต่อไปก็คือเซลลูโลสแล้วก็เพคตินที่มันอยู่ใน cell wall ของพืชนะครับ
จบจากคาร์โบไฮเดรตนะครับ ผมจะมาขึ้นเรื่องไขมันกันก่อน
เราจะมาพูดถึงภาพรวมมันก่อนนะครับ ไขมันเนี่ยมันไม่มีขั้วไม่ละลายน้ำแล้วก็ไม่เป็นพอลิเมอร์ด้วยนะครับ ฟอสโฟลิพิดเนี่ย มันก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งนะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับหรือ cell membrane สามารถละลายในตัวทำละลายอื่นได้ดีนะครับบางตัวนะครับเช่นคลอโรฟอร์มอีเทอร์อะซิโตนแล้วก็เบนซินนะครับพวกนี้นะครับไขมันมันจะละลายได้นะครับ มีธาตุหลักเนี่ยคล้ายๆกับคาร์โบไฮเดรตเลยครับคือ ซี เอช แล้วก็ โอ นะครับ ทุกโครงสร้างเนี่ยจะมีส่วนประกอบหลักสองส่วนนะครับก็คือกรดไขมันและกลีเซอรอล ถามว่ากลีเซอรอลคืออะไรกลีเซอรอลก็คือสารจำพวกแอลกอฮอล์นะครับจะมีสูตรคือ ซี สาม เอช แปด โอ สาม นะครับ ส่วนกรดไขมัน fatty acid นะครับ fatty acid เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองอันก็คือ อย่างแรกนะครับ saturated fatty acid นะครับก็คือกรดไขมันอิ่มตัว มีพันธะที่มันเชื่อมต่อกันระหว่างคาร์บอนเนี่ยทุกพันธะเลยนะครับ จะเป็นพันธะเดี่ยวนะครับ แน่นอนครับพอมันเป็นพันธะเดี่ยวมันก็จะจับกันอยู่แน่นมากนะครับทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยมันจะเข้ามาเพิ่มไม่ได้เลยครับ แล้วพอมันเข้ามาเพิ่มไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้โมเลกุลเนี่ยมันแข็งแรงใช่ไหมครับ พอโมเลกุลแข็งแรงเนี่ยแน่นอนว่าความร้อนอ่ะ มันก็จะสลายพันธะที่มันจับกันอยู่เนี่ยได้ยากนะครับเลยทำให้เจ้ากรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยมันมีจุดหลอมเหลวที่มันสูงนะครับ แล้วก็มักด้วยความที่มันเป็นจุดหลอมเหลวสูงเนี่ยมันก็จะทำให้กลายเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะครับ ตัวอย่างของกรดไขมันอิ่มตัวนะครับก็เป็นไขมันสัตว์แล้วก็เป็นน้ำมันปาล์มนะครับแล้วก็น้ำมันมะพร้าว ลองสังเกตได้นะครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยถ้าเราทิ้งไว้นะครับมันก็จะเป็นขุยๆขึ้นมาใช่ไหมครับนั่นแหละครับเป็นของแข็ง ต่อไปนะครับ กรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ ก็คือ มีพันธะที่ต่อระหว่างคาร์บอนเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งตำแหน่งเลยนะครับเป็นพันธะคู่เหมือนในรูปนี้เลยครับ เห็นไหมครับพอมันเป็นพันธะคู่ปุ๊บมันก็เกิดการหักงอนะครับหักงอแล้วเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับมันมีรูโหว่ใช่ไหมครับคาร์บอนเอ่อไฮโดรเจนมันก็จะสามารถเข้าไปได้นะครับ แล้วก็พอมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยาอย่างหนึ่งเดี๋ยวไว้พูดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็พอมันมีช่องโหว่อย่างเงี้ยความร้อนมันก็สามารถสลายพันธะได้ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ก็เลยทำให้เจ้ากรดไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันมีจุดหลอมเหลวต่ำนะครับละลายได้ง่ายนะครับ ก็ตัวอย่างของกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับก็พวกน้ำมันพืชนะครับทุกชนิดเลยยกเว้นน้ำมันปาล์มกับน้ำมันมะพร้าวนะครับเพราะมันอิ่มตัวนี่ครับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากการที่ไฮโดรเจนแทรกเข้าไปเมื่อกี้นะครับคือปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชันนะครับเป็นการทำให้ไขมันที่มันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันอิ่มด้วยการเติมไฮโดรเจนเข้าไปนะครับแต่พอเติมไฮโดรเจนเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าไขมันทรานเลยครับ trans double bond นะครับอธิบายง่ายๆก็คือพวกเบเกอรี่นะครับสมมุติว่าแน่นอนครับเวลาเราเก็บครีมเก็บเค้กเก็บอะไรไว้อย่างเงี้ยครับถ้ามันค้างคืนแน่นอนว่ามันต้องเหม็นหืนนะครับแล้วถ้าเขาไม่อยากให้มันเหม็นหืนแน่นอนครับก็ต้องหาวิธีมาแล้วเขาได้วิธีการเติมไฮโดรเจนเข้าไปแล้วมันไม่เหม็นหืนเนี่ยเขาก็ใช้กันครับแต่ว่าพอทำแล้วอ่ะมันเกิดไขมันทรานครับซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับเราไม่ควรกินมันมากนะครับไม่มันเป็นสารก่อมะเร็งนะครับก็นั่นแหละครับต่อมาก็คือไขมันธรรมดานะครับอันนี้คือแบ่งตามลักษณะทางเคมีนะครับเมื่อกี้แบ่งตามชนิดของกรดไขมันอันนี้แบ่งตามลักษณะทางเคมีนะครับไขมันธรรมดา Simple Lipid นะครับเป็นไขมันที่ประกอบด้วยกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลบวกกับกรดไขมันหนึ่ง สองหรือสามโมเลกุลก็ได้นะครับถ้ามันมีกรดไขมันหนึ่งโมเลกุลเนี่ยเราเรียกว่าโมโนกลีเซอไรด์นะครับสองโมเลกุลเรียกว่าไดกลีเซอไรด์นะครับสามโมเลกุลเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์นะครับจำว่าหนึ่งเนี่ยคือโมโนแล้วสองเนี่ยคือไดก็ได้นะครับมันใช้กับหลายอันอยู่แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันเป็นแหล่งเก็บพลังงานแล้วก็เป็นฉนวนความร้อนด้วยนะครับนี่ครับตามรูปนี้เลยไตรกลีเซอไรด์ถ้ามันเป็นโมโนกลีเซอไรด์หรือว่าไดกลีเซอไรด์เนี่ยมันก็จะเป็นสองเส้นหนึ่งเส้นไปนะครับแต่นี้มันเป็นสามเส้นเพราะเป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับก็ไขมันธรรมดาเนี่ยจะเก็บสะสมอยู่ที่หน้าท้องของเรานั่นเองครับแล้วก็มันจะเชื่อมกันด้วยพันธะเอสเทอร์นะครับ ester linkage นี่ครับพันธะเอสเทอร์ก็จะเป็นตามรูปกิฟนี้อาจจะดูยากหน่อย ขี้ผึ้งหรือแว็กซ์นะครับ ประกอบด้วยแอลกอฮอล์ที่ไม่ใช่กลีเซอรอลบวกกรดไขมัน โมเลกุลใหญ่มีน้ำหนักเยอะกันน้ำนะครับ พบได้ตามเปลือกผลไม้ ผิวใบไม้ สารเคลือบปีกแมลง สัตว์ปีก ขนสัตว์ปีกนะครับ ไม่ใช่สัตว์ปีก ขนสัตว์ปีกนะครับ พวกปีกนกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราลองไปจับดูนะครับ มันจะมันๆลื่นๆนะครับ ผิวใบไม้มันก็มันลื่นๆ ปีกแมลงสาบมันก็มันๆลื่นๆเหมือนกันนะครับ ลองจับดู แล้วก็ไข่ผึ้งเนี่ย หรือว่าแว็กซ์เนี่ย มันก็มันๆแหละครับ ขี้หูเราก็มีนะครับ ขี้ผึ้ง คล้ายๆกัน แล้วก็ไขวานเนี่ย มันก็เป็นพลังงานที่วานสะสมไว้เนาะ ต่อไปนะครับ ไขมันเชิงประกอบนะครับ อันนี้อย่างที่สอง compound lipid เป็นไขมันที่มันประกอบด้วยไขมันธรรมดาเนี่ย บวกกับสารอื่นๆนะครับ ก็มาดูว่าสารอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีสามอย่าง ฟอสโฟลิพิด ไกลโคลิพิด แล้วก็ไลโพโปรตีนนะครับ ตามชื่อมันเลยเนาะ ฟอสโฟลิพิดเนี่ย ฟอสโฟเนี่ยมันมาจากคำว่าฟอสเฟต ส่วนไกลโคเนี่ย แน่นอนครับ มีคำว่าไกลโคมันอยู่ในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตแน่นอนครับ แล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยไลโพโปรตีน มันมีคำว่าโปรตีนก็คือเกี่ยวกับโปรตีนแหละครับ ก็คือไขมันบวกกับกรดอะมิโนแล้วก็โปรตีนนะครับ ก็ไขมันเชิงประกอบอย่างแรกนะครับ ฟอสโฟลิพิด นี่ครับ ตามรูปนี้ ดูรูปนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับสำคัญของเยื่อหุ้ม <coughs> เป็นองค์ประกอบสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ฟอสโฟลิพิดเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนหัวกับส่วนท้ายนะครับ ส่วนท้ายเรียกมันว่าส่วนหางก็ได้นะครับ ส่วนหัวเนี่ยมันจะชอบน้ำนะครับ ส่วนหางเนี่ยมันจะไม่ชอบน้ำ เพราะว่าส่วนหัวเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นหมู่ฟอสเฟต แล้วก็หมู่ที่มันมาเกาะกับหมู่ฟอสเฟต มันแบบมีสมบัติเป็นขั้วนะครับ ส่วนหางเนี่ยมันไม่ชอบน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นคุณสมบัติไม่ละลายในน้ำของกรดไขมันนะครับ เจ้าฟอสโฟลิพิดเนี่ยเราจะเจอในเยื่อหุ้มเซลล์ เนื้อเยื่อประสาท แล้วก็ไข่แดงนะครับ เมื่อถูกน้ำมันมันจะมีการรวมตัวเป็นสองชั้นนะครับ เรียกว่า bilayer อย่างเช่นรูปนี้นะครับ เราก็จะเรียกมันว่าฟอสโฟลิพิด bilayer นะครับ รูปก็จะประมาณนี้เลยครับ รูปนี้ผมทำเองแหละนานมาก ของอันที่เหลือก็คือไกลโคลิพิดแล้วก็ไลโพโปรตีนนะครับ ไกลโคลิพิดเนี่ยเราจะเจอที่สมองตับไตแล้วก็ม้ามนะครับ ส่วนไลโพโปรตีนเนี่ยเราจะเจอในเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ สุดท้ายนะครับ อนุพันธ์ของไขมัน ไม่ได้ประกอบด้วยกลีเซอรอลและก็กรดไขมันนะครับ แต่ว่าเป็นการเอาคาร์บอนเนี่ยที่มันเป็นวงๆเนี่ยมาเรียงต่อกันแทนนะครับ อย่างเช่นสเตียรอยด์เนี่ยมันก็จะประกอบกันด้วยคาร์บอนสี่วงนะครับ เหมือนรูปนี้เลยครับ มันจะเป็นห้าเหลี่ยมหนึ่งวงนะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมสามวง พบมากในวิตามินดี คอเลสเตอรอล แคโรทีน ฮอร์โมนเพศ และกรดโคลิกนะครับ คอเลสเตอรอลก็คือเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ โดยเฉพาะบริเวณที่เซลล์ประสาทนะครับ เป็นสารต้นกำเนิดของฮอร์โมนเพศทุกชนิดเลยนะครับ ฮอร์โมนเพศเนี่ยถ้าจะเกิดได้มันต้องพึ่งคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วก็มันจะพบในสมองแล้วก็ในไข่แดงด้วยนะครับ ก็คือในสมองของเราเนี่ยมันจะมีไขมันนะครับ ไอ้ส่วนที่มันดูลื่นๆดูมันๆนะครับ นั่นแหละครับมันคือไขมันนะครับ ในไข่แดงมันก็มีนะครับไอ้ลื่นๆมันๆนั่นแหละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของการนำเสนอแล้วนะครับ ก็คือประโยชน์ของไขมันนะครับ อย่างแรกเป็นแหล่งพลังงานครับ มันให้พลังงานเยอะมากครับ หนึ่งกรัมมันให้ตั้งเก้าแคลอรี่ครับ ถ้ากินเยอะไปนี่อ้วนได้เลยนะครับ ดังนั้นเราควรจะกินให้สมสัดส่วนด้วยนะครับ อย่างที่สองนะครับ เป็นสัดส่วนเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ในร่างกาย มันสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย เซลล์เราเป็นเหลวเป็นน้ำได้เลยนะครับ สามนะครับ มันช่วยดูดซึมวิตามิน เอ เด็กนะครับ หรือ เอ ดี อี เค นะครับ ซึ่งเป็นวิตามินที่มันละลายในไขมันนะครับ สำคัญนะครับ เราต้องใช้วิตามินนะครับ เอ ดี อี เค เนี่ยมันสำคัญทุกวิตามินเลยครับ แล้วก็อย่างที่สี่ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะครับ มีน้ำมีนวลกักเก็บความร้อนนะครับ แน่นอนครับ เหมือนรูปซ้ายนี่ครับ เอ้ย รูปขวาครับ ขออภัย จะเห็นว่าผิวเนี่ยมันชุ่มชื้นมีน้ำมีนวลนะครับ ต้องบริโภคไขมันนะครับ แต่อย่าบริโภคเยอะเกินไป ไม่เช่นนั้นหน้าจะบวมได้นะครับ แต่ว่ามันก็ชุ่มชื้นนะครับ อย่างสุดท้ายเลยนะครับ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆนะครับ ไม่ให้มันกระทบกระเทือนกัน แน่นอนครับ มันเอามาพอก เอ้ย ใช่หรือเปล่า ไม่หรอกครับ นั่นแหละ ก็คือมันไม่กระทบกระเทือนกันนั่นแหละครับ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ กับไขมัน จบการนำเสนอครับ สารชีวโมเลกุล ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ